เมื่อปี 54 เนี่ย ผมเนี่ยได้รับผลกระทบตรงๆเลยคือน้ำเข้าบ้านเลยนะครับรถยนต์ทั้งหมดทุกคันในบ้านจมน้ำหมดเลย ตอนนั้นก็คือไม่มีการบริหารจัดการเลย ต้องบอกว่าเราไม่เคยเจอ <laughs> เราไม่เคยเจอภาวะน้ำท่วมมา 40-50 ปีเลยนะฮะแล้วก็อยู่ๆก็มาเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าครั้งนี้ เราค่อนข้างมีความระวังมากขึ้น พอเริ่มรู้ว่ามีการเตือนมีการ ทางภาครัฐทางภาคเทศบาลเอง มีการเตือนมีการปักธงแดงบริเวณ ริมสะพานต่างๆพวกนี้เราก็เริ่มที่จะขยับขยายเตรียมตัวเตรียมการไป
เขาปล่อยมาตาม ท่อตามเนี่ยมัน ดันมาเรื่อยๆลึบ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 ขึ้นมา 2-3 ชั่วโมงนี่ก็น้ำเจิ่งแล้ว
เมื่อก่อนก็เคยท่วมไปครั้งหนึ่งนานแล้วหลายปีมาแล้ว54เนี่ยมันเคยท่วมเยอะเหมือนกันนี่เพิ่งมามีครั้งนี้ขึ้นเร็วอ่ะมันคือมันไหลมาแรงอ่ะแล้วบางทีมันไหลไม่ทันก็จะ ขึ้น ก็พยายามรีบเก็บเรื่อยๆ เห็นมันขึ้นมาก็เก็บขึ้นไปเรื่อยๆมันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเนี่ย
เราได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกจุดหนึ่งด้วยนะครับผมคิดว่าทางภาครัฐจะต้องมีการบูรณาการในเรื่องการ จัดการในเรื่องการบริหารน้ำ นะครับการที่จะพยากรณ์ให้ได้ว่าน้ำในเขื่อนมีปริมาณเท่าไหร่ แล้วในเมื่อเข้าฤดูมรสุมแล้วจะต้องระบายน้ำไปพร่องน้ำลงออกไปเท่าไหร่เพื่อที่จะรองรับน้ำใหม่ที่จะเข้ามานะครับเพราะผมคิดว่าในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางด้านการพยากรณ์อากาศก็ค่อนข้างดี